อ๋ออย่างแรกหยิบมีดก่อนครับทุกคนหยิบมีดครับหยิบมีดขึ้นมือเฮ้ยมือไปตะคริวเฮ้ยสับชีสโอเคสับชีสเสร็จโยน
เฮ้ย เฮ้ย เอา
โยนเดี๋ยวผมจัดการย่างเนื้อคุณจัดการต่อเลยจังหวะนี้ผมทอดแบ็คแฮมผมทอดเนื้อ
เอา มันใส่ยังไงอะ
ไม่รู้
นี่เหรอ ต้องเอาไปย่างก่อนเหรอ?
เอ้ยเดี๋ยวคุณย่างมาทางอย่างนี้เลยไม่ใช่คุณต้องสับก่อนสับขนมปังก่อน
ครับ
คุณต้องสับขนมปัง
อ้าว
คุณเป็นเชฟมืออาชีพไม่ใช่เหรอ
ผมเคยทำ ผมยังไม่ทันได้แนะนำตัวเลย
จำนึงเดี๋ยวค่อยแนะนำตัวหลังจากผ่านวิกฤตนี้ไม่ได้ก่อนเราต้องใช้ เตา
One hand cook
เตาเตามีสองอันเราต้องใช้ให้คุ้ม เราต้องใช้ต้องวาง
มันแทงเพื่อนได้ไหมวะ?
เฮ้ยอย่าเพิ่งแทงผม
อ้าว เหรอ <chuckles>
ตายเถอะชิตายเถอะขนมปังขนมปังจานไหนจานโอ้โหลูกค้าเข้ามาเพิ่มแล้วชิบหายแล้วอ่าขนมปังนะฮะขนมปังขนมปัง
อ อะ อะ อะฮะ
ขนมปังเอ่อชีสแล้วก็เนื้ออ่ะฮะ
อ้าว เว้ย
แล้วก็ขนมปังโอเคเสร็จแล้ว รีบ เออมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหเป็นขนมปังที่อร่อยมากชมขนมปังกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ดับเสริมรสชาติเข้าไปเสริมรสชาติเข้าไป
ไม่
โอเค เออพอแล้ว ไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวกับร้านนี้แล้วโอ้ my god
ทำไมเหมือนผมเห็นภาพตัวเองตอน แต่ก่อนเลยวะ
เอาละครับท่านผู้ชมเราอยู่ผมชายไปอยู่เกม One Arm Cook แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ เรเวเวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแย่งผมนี่เว้ย
อา ต้องขโมยเอาเลย
คุณ
อยู่ผมชื่อ
โอเคครับวันนี้เราอยู่กับคุณโฟนะวันนี้เราจะไปลุยที่
<chuckles> ใช่ครับ
เฮลลี่ฮอทดอกกันนะครับผมซึ่งเราจะไปลุยกันในสาม สอง หนึ่งร้านนี้เป็นร้านของคุณตาของคุณโฟกนะครับซึ่งเขาฝากเราให้ดูแลชั่วคราว
ก็ก็ คุณ
และกูก็ฝึกแต่ทำแต่เบอร์เกอร์มา
โอ้ นี่ ที่นี่มันเป็นที่ที่ฉันเคยรู้จัก
ตายแล้วฮอทดอกนี่น่าจะทำให้คล้ายกัน
คุณ ผมเคยเปิดร้านนี้มาก่อน ที่นี่มีอาถรรพ์
คุณทำขนมปังผมทำฮอทดอก โอเคนะ
แล้วก็ เอ่อ เอาไส้กรอก สอง ครับ ไส้กรอก สอง ธรรมดา
นี่ครับผมวางไว้ตรงโต๊ะด้านหลังครับ
ผมว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะจัดว่ามีทีมเด็กเสิร์ฟไหม หรือว่าเราจะแยกเตา
อ่าผมจะทำให้คุณคุณทำแล้วก็เสิร์ฟเลย
เพราะว่าถ้าเกิด
เป็นไง โยนหน้าที่ให้อย่างเดียวเลย
ถ้าเกิดแบบว่า เออ นั่นแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงงไง เพราะถ้าเอาตามแบบ
อ่าเดี๋ยวเอางี้ผมเป็นคนย่างเป็นคนย่างคนหั่นขนมปังคุณเอาประกอบกันแล้วเอาไปเสิร์ฟได้ไหม
อะ ได้ ๆ ๆ ๆ
โอเคจัดไป
เฮ้ย ไส้กรอกนี่ไง ไม่กินเหรอ เออ ต้องให้ป้อนหรือไง
<laughs> ลูกค้านี่เอาใจยากครับ
มึงต้องการอะไร
นี่ครับ
กูตบ คุณ <chuckles> คุณดูนี่ คุณดูนี่ คุณนี่ มึงต้องการอะไร
<laughs>
<chuckles> มึงจะแดกอะไร
เออ ผมขอเออ
ฮอตดอก
คุณเร็วเข้า
หุบปาก เดี๋ยวเสิร์ฟให้ หุบปาก
เฮ้ย
มา ๆ
เฮ้ยกินเบาๆหน่อยดิเป็นอะไรเหรอเป็นอะไร
เออ <chuckles> ตบหน้าเลย อย่าทำนะครับ
อ่า
เดี๋ยวโดนคอมเพลน
ฮอทดอกมันยังไม่สุกเลยผมทอดแป๊บนึงรู้สึกว่าของน่าจะหมดผมจะสั่งของแป๊บนึง ผมสั่งมาเรียบร้อยเดี๋ยวรอสักครู่ เปิดเปิดดิ ข้าเขาสั่งเจ้า
ไส้กรอกไหนไส้กรอก
โยนเข้าไปเลย โยนเข้าไปเลย
ไส้กรอกอยู่ไหน
โยนเข้าไปเลยไม่สนว่าเป็นของดีหรือไม่ดีเฮ้ยแล้วมันอยู่ลึกแล้วจะเอาไงเนี่ยโอ้ยนี่ไง เออโยนไป เออ เออขอบคุณมากที่มา
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เออมาแล้ว
เข้าเร็วเข้า
ของมาเสิร์ฟแล้วขนมปังชั้นดี
เออได้ละ
อืมเช็คแล้วอืมกลิ่นหอมใช้ได้เลย
อ่าโอเค
เดี๋ยวผมจะย่างฮอทดอกแล้ว วางบนพื้นมันจะง่ายกว่าไหมเนี่ยอืมกลิ่น
เร็วๆครับเร็วๆครับ
อืมเอาเร็วๆนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ฮอทดอกได้แล้ว
เร็วๆครับเร็วๆครับ เร็วๆครับ
เร็วอยู่
เร็วๆกูโยนเลยเอาเอา
ผมพยายามอยู่
เอาเอาล่วงล่วงหมดล่วงหมดล่วงหมด
ผมพยายามอยู่ ชิบหายแล้วเร็ว เร็วไส้กรอกมือเปล่ากูนี่แหละ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้มันผลักได้หรือเปล่าเอาแย่งก่อน
โอ้จะปักทำไม กำลังจะวางเลยเมื่อกี้กำลังเล็งเลยมันอันอันที่สั่งที่แบบขนมปังไม่เปิดด้วย
จริงปะเนี่ย
จริงไม่ได้ล้อเล่นคุณต้องอย่าเพิ่งเปิดขนมปังอ่ะบางอันอ่ะ
เอานั้นคุณหยิบเอาเลยอันไหนยังไม่เปิดนะอันนั้นอ่ะ ใช่เลยอันที่เปิดผมจะเปิดให้เองแต่มันก็เป็นงานที่ง่ายจริงๆ แค่หยิบไส้กรอกใส่เตา เฮ้ย
เย่
ผ่านแล้วรีวิวหนึ่งดาว
เออ เอ้าทำไมคิวกูเยอะจังวะ
อืม เฮ้ยเพื่อนอย่าแซงคิวนะเฮ้ยเรามาก่อน อะไรอ่ะเรามาก่อนนายแท้ๆเฮ้ยอย่ามามั่วเรา
เอ้ยคนข้างหลังตัดคิวมัน
เฮ้ยพวกนายสองคนจะทำอะไรเราอ่ะ เราเราจะมาทางนี้
เอาเบรียดเหรอ
เฮ้ยนี่แกกินแต่วานิลาจริงๆเหรอ
อุ้ย
นายเป็นพวกเดียวกับฉันนี่หว่า การกินแต่วานิลานี่แหละคือของดีเอาไป แน่นอนอยู่แล้ว
เอาแล้วกูจะหยิบไงวะ
หยิบไม่ได้ครับตกพื้นแล้วหยิบไม่ได้
ต้องได้ดิ
เฮ้ยบลูเบอร์รี่เอาตักไปให้พอดี อ่าปั๊บบลูเบอร์รี่กับ
เออได้เห็นไหมคุณ
ช็อกโกแลต ปั๊บ นี่เลยสตรอเบอรี่สุดพิเศษขอบใจมากผมฝากคุณดูหน้าร้านหน่อยนะผมไปสั่งของแบบ
ได้ได้ได้
สอง
สตรอเบอรี่ธรรมดา
เฮ้ยจะสั่งของ มาผมสั่งของเรียบร้อยแล้ว ผมกลับมาดูหน้าร้านต่อ
แล้วก็บลูเบอรี่บลูเบอรี่เดี๋ยวผมตั้งให้เอา
อ่าผมตักแล้ว ไอ้นี่มันร่วงจากกล่องได้นะคุณระวังไว้ เมื่อกี้ผมทำมันร่วงทั้งกล่องเลยแล้วผมก็หยิบกล่องเปล่าอ่ะมันร่วงอยู่ในรถบรรทุกนั่นแหละ บอกเลยว่าชิบหายหลายแสน <laughs> ฉันต้องการบลูเบอรี่ และสตรอเบอรี่
ได้บลูเบอรี่
เอ้า พอแล้ว
อู้
สามสี่สี่ดาวโอ้ยอย่างนั้นก็ยังดีสี่ดาวแต่มันง่ายไปหรือเปล่าวะ
อู้สี่ดาว โอ้โห
โอ้โหแล้วแซนด์วิชคุณมาดูในเมนูคุณมาดูในเมนู
โอ้เบรียดเลย โอ้
<laughs> กูกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว
ใช่เสริมมี
กลับบ้านแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไปดีกว่าโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับเกมอะไรครับคุณโฟก
เอ่อ One Arm เหรอใช่ไหม
ไม่รู้ เลย
One Arm
One Arm Cook
One Arm Cook
One Arm Cook นะครับผมสำหรับ part นี้ part เดียวไม่มีอีกแล้วนะ เกมหาไม่รู้โคตรโคตรยากลำบากชีวิตเลยโอเค
ผมก็พาเที่ยว
เอาไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนในเกมหน้าโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ Ciao.